สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดักซานี่จวดอย่างเดียวเดอะคัพรอเฮแสดงประคมข่าวหงแดงหวังเช็คบินเอเกติเก้สุดสัปดาห์นี้ดิดอิทแอนฟิลด์นะครับสื่อวงในของลิเวอร์พูลออกมารายงานข่าวให้สาวกเดอะคัพได้รุนระทึกกันอีกครั้งหลังระบุว่าพลพรรคหงแดงต้องการเซ็นกับฮูโกเอเกติเก้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตให้เสร็จสิ้นภายในสุดสัปดาห์นี้ ก่อนหน้านี้นะครับเอเกติเก้ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกรองจากอเล็กซานเดอร์อิซักหัวหอกฟอร์มร้อนแรงของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่ล่าสุดนะครับดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าเต็มตัวเพื่อคว้าตัวดาวยิงเฟรนช์แมนในวัย 23 ปีไปร่วมทีมให้ได้ รายงานจากกูรูหลายรายอาทิซามี่มักเบลจาก BBC Sport และคริสบัคคอมจาก The Telegraph ต่างระบุไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังเร่งปิดดีลเอเกติเก้ให้เร็วที่สุดโดยหงแดงพร้อมยื่นข้อเสนอมากกว่า 70 ล้านปอนด์ให้กับแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งมากกว่าที่นิวคาสเซิลเคยยื่นเอาไว้ขณะเดียวกันเอเกติเก้ก็แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนต่อแฟรงก์เฟิร์ตว่าต้องการย้ายไปแอนฟิลด์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นและเบื้องต้นศูนย์หน้าเลือดน้ำหอมก็บรรลุข้อตกลงส่วนตัวในการสัญญาระยะยาว 6 ปีกับลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมีโอกาสที่เจ้าตัวจะมีส่วนร่วมกับทีมชุดปรีซีซั่นที่เอเชียในต้นสัปดาห์หน้า สำหรับฮูโกเอเกติเก้ถือเป็นหนึ่งในกองหน้าชั้นนำของวงการฟุตบอลยุโรปยุคปัจจุบันนะครับโดยเริ่มต้นอาชีพกับทีมสตาร์ทเดอะแรงส์ก่อนที่จะถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับปารีสแซงต์แชร์แมงในปี 2023 แต่หลังจากผลงานไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเขาจึงย้ายมายังแฟรงก์เฟิร์ตและโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นด้วยผลงานซัดไป 26 ประตูจาก 64 เกมรวมทุกรายการในวันที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็มองหากองหน้าเบอร์ 9 คนใหม่อย่างต่อเนื่องโดยพิจารณาตัวเลือกอื่นๆเช่นโอลิวัตกินจากวิลล่าและโยฮันวิซ่าของเบรนท์ฟอร์ดแต่สุดท้ายพวกเขาก็มองว่าเอเกติเก้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดนะฮะ ก็ต้องบอกว่าโอ้โห สุดๆไปเลยนะฮะหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเงินเอามาแต่สอยคือหลายแต่พอพี่น้องพอจะใช้เงินนะครับใช้อย่างโหดเลยทีเดียวยังไม่หมดแค่นี้นะฮะเดี๋ยวแม่แฟนต้องติดตามลุ้นกันอีกหนึ่งดีลนะฮะน่าจะมีการปิดดีลเพิ่มเข้ามาก่อนที่ตลาดจะปิดนะฮะโคตรโหดเลยจริงๆนะฮะขนคิงลุกงาบงาบ เลือกแล้วเอเกติเก้หักอกสี่ยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกเหมือนทุกข้อเสนอเพื่อซบหงแดงลิเวอร์พูล สั่นสะเทือนตลาดการซื้อขายนักเตะจริงๆนะครับเมื่อฮูโกเอเกติเก้หัวหอกดาวรุ่งที่เนื้อหอมที่สุดประกาศจุดยืนชัดเจนปัดตกข้อเสนอมหาศาลจากทั้งเชลซีอาร์เซนอลแมนยูและนิวคาสเซิลเพื่อไล่ตามความฝันเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือการสวมเสื้อหงแดงลิเวอร์พูลท่ามกลางความประหลาดใจของวงการลูกหนังนะฮะ มหากาพย์การย้ายทีมของฮูโกเอเกติเก้ดูเหมือนจะได้บทสรุปที่ชัดเจนในใจของนักเตะแล้วแหล่งข่าววงในที่น่าเชื่อถือยืนยันว่าแม้จะมีข้อเสนอจาก4สโมสรชั้นนำแห่งเกาะอังกฤษยื่นเข้ามาให้พิจารณาตลอดช่วงซัมเมอร์แต่ดาวยิงอนาคตไกลรายนี้ได้แจ้งกับเอเย่นส่วนตัวของเขาว่าเป้าหมายของเขาคือถิ่นแอนฟิลด์เท่านั้นการตัดสินใจครั้งนี้ถือเป็นการหักอกบรรดายักษ์ใหญ่ร่วมลีกอย่างจังโดยเฉพาะคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนยูและทีมเศรษฐีใหม่อย่างนิวคาสเซิลที่พร้อมทุ่มไม่อั้นแต่กลับไม่สามารถเปลี่ยนใจเอกิติเก้ได้เลย เหตุผลสำคัญเบื้องต้นนะครับหลังการเลือกครั้งนี้ก็คือความหลงไหลในสโมสรลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงเอกิติเก้มีความฝันที่จะได้ลงเล่นต่อหน้าเดอะคัพและทำงานร่วมกันกับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตซึ่งเป็นแรงผลักดันที่เงินก็ไม่สามารถซื้อได้การเลือกของเอกิติเก้ตอกย้ำเห็นถึงมนต์ขลังและบารมีของสโมสรลิเวอร์พูลที่ยังคงเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักเตะพรสวรรค์ทั่วโลกให้ยอมปฏิเสธเงินก้อนโตเพื่อแลกกับการเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ วันนี้เหลือเพียงแค่การเจรจาขั้นตอนสุดท้ายระหว่างสโมสรเท่านั้นที่แฟนบอลหงส์แดงทั่วโลกต่างเฝ้ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อเพื่อที่จะได้เห็นว่าสตาร์คนใหม่เปิดตัวในสีเสื้อแดงเพลิงอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ถือว่าได้ใจกันสุดๆเลยฮะสุดยอดไปเลย สะเทือนแอนฟิลด์เอเกติเก้ยื่นเรื่องขอย้ายทีมเปิดทางลิเวอร์พูลปิดดีล80 ล้านยูโรตลาดการสแกนนักเตะช่วงโค้งสุดท้ายร้อนระอุนะครับเมื่อฮูโกเอเกติเก้ยอดดาวยิงของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตตัดสินใจยื่นคำร้องขอย้ายทีมอย่างเป็นทางการส่งสัญญาณชัดเจนถึงหงส์แดงลิเวอร์พูลให้เดินเครื่องเต็มกำลังเพื่อปิดฉากมหากาพย์ไล่ล่าตัวกองหน้ารายนี้สถานการณ์นี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่แฟนบอลเดอะคัพทั่วโลกรอคอยนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าต้องการเสริมความคมในแดนหน้าท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนของดาร์วิน นูนเญซซึ่งกำลังถูกอัลอิลานยักษ์ใหญ่จากลีกซาอุดิอาระเบียตามจีบด้วยข้อเสนอมหาศาล หงส์แดงเดินเกมไวมีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเอกิติเก้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเพียงขั้นตอนการเจรจาค่าตัวกับแฟรงก์เฟิร์ตเท่านั้น หัวใจนักเตะอยู่ที่แอนฟิลด์ดาวยิงชาวฝรั่งเศสในวัย 23 ปีนะครับแสดงความต้องการอย่างชัดเจนที่จะย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ในยุคของอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูล ค่าตัวยังไม่ลงตัวแม้ลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอไปเกือบ 80 ล้านยูโรแต่แฟรงก์เฟิร์ตยังต้องการตัวเลขที่สูงกว่านี้หลังจากนักเตะระเบิดฟอร์มซัดไป 22 ประตูในฤดูกาลที่ผ่านมาพาทีมคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ เส้นตายใกล้เข้ามาหงส์แดงตั้งเป้าที่จะปิดดีลให้ลุล่วงภายในสุดสัปดาห์นี้นะครับก่อนยกทัพไปทัวร์ปรีซีซั่นที่เอเชียในสัปดาห์หน้าหากการย้ายทีมครั้งประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นจริงเอกิติเก้จะกลายเป็นแข้งรายที่ 3 จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่ตบเท้าเข้าสู่แอนฟิลด์ในสมัยนี้ต่อจาก2ดาวแดงอย่างฟลอเรียนเวียตและเจมี่ฟิมปงที่ย้ายมาจากเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก่อนหน้านี้บทสรุปดีลนี้จะเป็นอย่างไรลิเวอร์พูลจะสามารถปิดจ็อบคว้าดาวยิงเนื้อหอมรายนี้เสริมทัพได้สำเร็จหรือไม่แฟนบอลต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแต่แอดมินนะครับคิดว่าไม่น่าจะพลาดแล้วล่ะครับ ด่วนเอาคืนนิวคาสเซิลเล็งดาร์วินนูเญซเสริมคมแก้แค้นลิเวอร์พูลกูแถมแฟบมาอีก2กล่องพี่น้องมึงเอาไปโลดตลาดนักเตะเดือดนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลเปิดศึกชิงกองหน้าสอแววดิวสลับขั้วสะเทือนพรีเมียร์ลีกสถานการณ์ตลาดการซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีกร้อนรุ่ขึ้นมาทันทีเมื่อสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและหงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวพัวพันในมหากาพย์กันและตัวกองหน้าครั้งใหญ่ที่อาจจบลงด้วยดีลสลับตัวดาวยิงแบบที่แฟนบอลต้องจับตา จุดเริ่มต้นนะครับเมื่อหงส์แดงหักอกสาลิกาโดนปาดหน้าเรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อลิเวอร์พูลพยายามทุบสถิติสโมสรเพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงฟอร์มฮอตของนิวคาสเซิลแต่ถูกปฏิเสธอย่างไม่ยินดีแม้ตัวนักเตะจะมีใจให้กับหงส์แดงก็ตาม ดังนั้นทำให้หงส์แดงเป็นเป้าหมายในทันที สถานการณ์พลิกผันเมื่อลิเวอร์พูลหันไปปาดหน้าคว้าตัวฮูโก้เอเกติเก้วันได้คิดของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งที่นิวคาสเซิลเจรจาอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วด้วยฟอร์มอันร้อนแรงยิง 22 ลูกจาก 48 เกมนั่นทำให้หงส์แดงพร้อมปิดเดียวส่งผลให้นิวคาสเซิลต้องถอยทัพและมองหาเป้าหมายใหม่ทันควัน เอาคืนนิวคาสเซิลเล็งดาวยิงหงส์แดงเสริมคม ตามการรายงานล่าสุดนะครับนิวคาสเซิลกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการดึงตัวกองหน้าจากลิเวอร์พูลเข้ามาแทนที่โดยมีชื่อของดาร์วินนูเญซและวิกเตอร์โอซิมเฮนเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจโดยเฉพาะในรายของดาร์วินนูเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยที่กำลังประสบปัญหาในถิ่นแอนฟิลด์นับตั้งแต่ย้ายมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัวมหาศาลเมื่อปี 2022 แต่ยังไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้อย่างที่คาดหวังและดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวเลือกหลักในแผนการทำทีมของกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อต อนาคตของนูนเยสบนทางแยกการย้ายทีมจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายนะครับแม้ก่อนนี้จะมีข่าวกับนาโปลีเอซีมิลานและอัลฮิลาลจากซาอุดิอาระเบียแต่การที่นิวคาสเซิลกระโดดเข้าร่วมวงไล่ล่าลายเซ็นก็อาจทำให้ดีลนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นและเปิดโอกาสให้เกิดการเจรจาที่ซับซ้อนระหว่างสองสโมสรคู่แข่งโดยตรง ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตานะครับลิเวอร์พูลต้องการกองหน้าใหม่หลังพลาดตัวอิซักและกำลังจะปาดหน้าคว้าเอกิติเก้เป้าหมายของนิวคาสเซิลส่วนนิวคาสเซิลถูกแย่งเป้าหมายจึงหันมาให้ความสนใจดาร์วินนูเญซกองหน้าของลิเวอร์พูลที่ฟอร์มตกดาร์วินนูเญซอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์ไม่แน่นอนการย้ายทีมอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดของเขา ดิวสลับขั้วสถานการณ์ที่เกี่ยวพันกันของทั้งสองทีมนะฮะอาจนำไปสู่การเจรจาที่น่าจับตามองยิ่งกว่าการซื้อขายทั่วไป บทสรุปมหากาพย์การย้ายทีมครั้งนี้จะลงเอยอย่างไรแฟนบอลต้องเกาะติดสถานการณ์อย่างไม่กระพริบตานะฮะโอ้โห มามากมาเอาไปเดี๋ยวนี้กูแถมแฟบอีก2กล่องพี่น้องเอ้ย ด่วนหงแดงใกล้ปิดดีลคว้าตัวโรดริโก้หลังจากเจ้าตัวพยักหน้าย้ายซบหงแดงดีลยักษ์จ่อลุล่วงปาดตีโทพี่น้องเอ้ยจะแม่นเจ้าคักหงแดงลิเวอร์พูลเฮาฤดูกาลหน้าคล้องโลกโลดกับบัตตานีโอกาส 70% ที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นลิเวอร์พูลขยับเข้าใจคว้าตัวโรดริโก้แล้วสตาร์ดังของเรอัลมาดริดแบบสุดขีดหลังสื่อสเปนเผยนักเตะเปิดใจพร้อมย้ายสู่แอนฟิลด์เต็มแก่จุดชนวนความหวังให้เหล่าเดอะค็อปทั่วโลกได้ลุ้นระทึกนะฮะ จุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อรันชุดขาวนะครับไม่ใช่ที่สำหรับเขาอีกต่อไปแล้วแม้เคยปฏิเสธหงแดงมาแล้วเมื่อ8ปีก่อนในวัยเพียง16ปีแต่สถานการณ์ปัจจุบันได้พลิกผันไปโดยสิ้นเชิงตำแหน่งของโรดริโก้ในทัพราชชุดขาวกำลังสั่นคลอนอย่างหนักภายใต้การคุมทีมของชาบีอลอนโซที่ดูจะชื่นชอบผู้เล่นแนวรุกรายอื่นมากกว่า ปัจจัยสำคัญนะครับที่ผลักดันให้ดาวเตะชาวบราซิเลียนมองหาความท้าทายใหม่ก็คือการไม่ได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายที่เขาถนัดประกอบกับโอกาสการลงสนามที่ลดน้อยลงนี่คือประตูบานแรกที่ลิเวอร์พูลสามารถไขเข้าไปได้ เงื่อนไขสำคัญดิอาซต้องไปโรดริโก้ถึงจะมาอย่างไรก็ตามครับดีลนี้มีเงื่อนไขสำคัญการมาของโรดริโก้ผูกติดอยู่กับอนาคตของลุยดิอาซอย่างแยกไม่ออกโดยปีกชาวโคลอมเบียมีแนวโน้มสูงที่จะอำลาทีมท่ามกลางความสนใจจากยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปทั้งบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิกรวมถึงทีมจากซาอุดิอาระเบียทีมเงินถุงเงินถัง การที่ลิเวอร์พูลนะครับเดินเกมรุกเพื่อหาตัวแทนไว้ลงหน้าแสดงถึงความทะเยอทะยานและแผนการที่ชัดเจนของริชาร์ดฮิวผู้ในการกีฬาคนใหม่ แผนเสริมทัพสุดโหดไม่ได้หยุดแค่คนเดียวการไล่ล่าโรดริโก้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนการยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ในช่วงสมัยนี้หลังจากที่หงแดงจ่อปิดดีลคว้าตัวฮูโกเอเกติเกและประสบความสำเร็จในก่อนนั้นในการสัญญาปิดดีลแข้งคุณภาพอย่างฟลอเรนเวียตมิลาเคเกตและเจมี่ฟิมปงมาแล้วก่อนหน้านี้นับเป็นก้าวที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับการที่นักเตะส่งสัญญาณไฟเขียวถือเป็นบันไดขั้นแรกสู่ความสำเร็จเหลือเพียงแค่ลิเวอร์พูลจะปิดจ็อบหาบ้านใหม่ให้ดีอาร์ตและเจรจาลงตัวกับเรอัลมาดริดให้ลุล่วงเท่านั้นจับตามดูตลาดการนักเตะช่วงสมัยนี้ให้ดีนะฮะบางทีดีลที่น่าตื่นเต้นที่สุดอาจกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านะฮะโอ้ สุดๆไปเลยนะฮะมันต้องจังซี เดอะค็อปไม่ถูกใจสิ่งนี้อดีตโค้ชออกโรงยุโกนาเต้ย้ายหนีหงแดงโยกซบมาดริด เอลิกเฮลี่นะครับอดีตโค้ชเยาวชนของโชโชสโมสรในฝรั่งเศสออกมาแนะนำให้อดีตลูกศิษย์เก่าอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังจอมแกร่งของลิเวอร์พูลตัดสินใจอำลาแอนฟิลด์ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในอนาคต โกนาเต้จะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในซัมเมอร์หน้าและอนาคตของเขายังคงไม่แน่นอนอย่างหนักหลังจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดงไม่มีความคืบหน้าซึ่งเจ้าตัวเองก็ตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะย้ายไปคุมแนวรับให้กับมาดริดแบบไร้ค่าตัวในฤดูกาลหน้านะครับ ขณะเดียวกันครับเฮลี่ซึ่งเคยเป็นอดีตโค้ชเยาวชนของโกนาเต้ก็สนับสนุนให้ดาวเตะชาวฝรั่งเศสย้ายไปเล่นกับมาดริดโดยเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนพร้อมกับยกย่องว่าแข้งในวัย 26 ปีมีศักยภาพมากกว่าอันโตนิโอ ดูริเกอร์กองหลังคนปัจจุบันของมาดริดซะอีกเฮลี่กล่าวผ่านมาก้าสื่อชั้นนำแดนกระทิงดุว่าผมอยากจะเน้นย้ำถึงเสน่ห์และความเรียบง่ายของเขาซึ่งทำให้เขาเป็นผู้นำโดยธรรมชาติเขามีความเป็นผู้นำชัดเจนมากสำหรับเด็กอายุเท่านี้เขาต้องการประสบความสำเร็จและทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแม้จะอยู่คนเดียวก็ตาม ถ้าเขาทำแบบนั้นได้ที่ลิเวอร์พูลทำไมเขาจะทำไม่ได้ที่เรอัลมาดริดล่ะผมมั่นใจว่าถ้าเขาไปอยู่ในห้องแต่งตัวของชาบีอลอนโซเขาคงไม่พูดอะไรมากนักในตอนแรกเขาจะตั้งใจฟังเรียนรู้แล้วเขาก็จะสร้างตัวเองให้โดดเด่นในกลุ่มเพื่อนๆด้วยบุคลิกของเขา ผมคิดว่าเขาเป็นแบบราฟาเอล วารานเขามีลักษณะการเล่นแบบมาเชล เดอะไซยี่มากกว่าเขาแสดงความมั่นใจออกมาได้ดีมากและมีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมผมว่าเขาดูดีกว่าลูดิเกอร์ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขามีความเป็นนักกีฬา แต่ผมคิดว่าอิบรามาโกโนเต้แข็งแกร่งกว่าในด้านเทคนิคผมมั่นใจว่าเขาจะประสบความสำเร็จที่มาดริดและที่ไหนก็ได้ที่เขาต้องการผมคิดว่าเขาจะเข้ากันได้ดีกับชาบีอลอนโซเขาสามารถเล่นในแนวรับ3คนได้เหมือนที่เขาทำที่ไลป์ซิกและในการเล่นแนวรับ4คนเขาเป็นคนที่ไม่เคยสร้างปัญหาใดๆให้กับทีมผมจำได้ตอนที่เขาย้ายจากปารีสมาพักที่บ้านของเราและเขาก็คอยช่วยเหลือและทำให้ชีวิตคนอื่นง่ายขึ้นเสมอเพื่อนๆรักเขามากเพราะเสน่ห์ของเขาเฮลี่กล่าวทิ้งท้าย หาตัวแทนไม่ได้อัลริดที่ชั้นหงแดงห้ามปล่อยดีอาร์ตเด็ดขาด จอห์นอัลริดนะครับอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลออกมาแสดงความคิดเห็นว่าพลพรรคหงแดงควรเร่งเซ็นสัญญากับดาวยิงระดับพระกาฬในช่วงตลาดการนักเตะซัมเมอร์นี้พร้อมเตือนว่าห้ามปล่อยหลุยส์ดีอาร์ตปีกพลังใบออกจากทีมโดยเด็ดขาดในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมามีกระแสข่าวการย้ายทีมที่เข้มข้นของดีอาร์ตโดยลิเวอร์พูลเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอจากไบเอิร์นมิวนิกจำนวน 59 ล้านปอนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและยังคงยืนยันว่าดาวเตะในวัย 28 ปีไม่ได้มีไว้ขายด้านการเสริมทัพของลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าในการมองหากองหน้าหมายเลข 9 คนใหม่โดยมีรายงานพวกเขาใกล้ที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวฮูโกเอกิติเก้หัวหอกเนื้อหอมของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาล่าตะข่ายได้แล้วและจะมีการเซ็นสัญญาระยะยาวถึง 6 ปีอย่างไรก็ตามนะครับอัลริดเชื่อว่าอเล็กซานเดอร์อิซักหัวหอกฟอร์มร้อนแรงของนิวคาสเซิลเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าโดยกล่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาเรื่องตำแหน่งกองหน้าตัวกลางอยู่ ถ้าสโมสรจะหาตัวแทนดาวินเวียตพวกเขาจะนำใครเข้ามา ฟลอเรนเวียตจะเล่นเป็นฟอร์ไนหรือเปล่าสำหรับผมอเล็กซานเดอร์อิซักคือนักเตะที่ทุกคนนึกถึงและจะเป็นการเสริมทัพที่สมบูรณ์แบบที่สุด เขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่เยี่ยมแต่ผมไม่คิดว่านิวคาสเซิลจะปล่อยตัวเขาไปและถ้าพวกเขาปล่อยไปมันจะเป็นค่าตัวมหาศาลผมไม่รู้ว่าสโมสรมีแผนอะไรแต่พวกเขาจำเป็นต้องจัดการอะไรบางอย่างให้เรียบร้อยก่อนเริ่มฤดูกาลส่วนกรณีของดิอาซนั้นอัลริดแสดงความคิดเห็นว่าลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถปล่อยให้สัญญาของลุยดิอาซหมดลงและปล่อยให้เขาย้ายออกไปแบบฟรีๆได้ไม่มีนักเตะคนไหนยิ่งใหญ่ไปกว่าสโมสรหรอกอย่างที่เขาว่ากันตอนนี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายที่ลิเวอร์พูลพวกเขาไม่ต้องการเรื่องสัญญานักเตะอีกแล้วเราทุกคนเห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเทนส์อเล็กซานเดอร์โนถ้าเป็นผมผมคงให้สัญญาฉบับใหม่กับดิอาซผมอยากให้เขาอยู่ต่ออาริดกล่าวทิ้งท้าย สะเทือนแอนฟิลด์อดีตแข้งปืนโตเบรกหงแดงหัวทิ่มอย่าคิดปล่อยโรเบอร์สันเด็ดขาด ท่ามกลางแผนผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลด้วยงบประมาณมหาศาลเกือบ200ล้านปอนด์ชื่อของอันดูโรเบอร์สันกลับปรากฏขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่อาจต้องโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์ สร้างความประหลาดใจให้แก่เหล่าเดอะค็อปเป็นอย่างยิ่ง บัลลังก์สั่นคลอนเมื่อดาวรุ่งมาแรงอนาคตของแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ในวัย 31 ปีต้องแขวนอยู่บนเส้นด้ายหลังจากการมาถึงของเวลาเคอร์เกตแบ็กซ้ายดาวรุ่งพุ่งแรงประกอบกับฟอร์มของโรเบอร์สันในฤดูกาลล่าสุดที่ดรอปลงไปอย่างน่าใจหายโดยทำได้เพียง1แอสซิสต์ในลีกแม้จะมีตัวเลือกในตำแหน่งนี้ถึง3คนแต่การตัดสินใจครั้งสำคัญกำลังจะเกิดขึ้นและอาจไม่ใช่ข่าวดีสำหรับเจ้าของฉายาล็อบโบ เคลันกิฟชูโรเบอร์สันคือที่สุดเรื่องพละกำลัง ท่ามกลางกระแสข่าวการย้ายทีมนะครับเคลันกิฟอดีตแบ็กซ้ายของอาร์เซนอลได้ออกมาส่งเสียงเตือนไปยังลิเวอร์พูลว่าการปล่อยตัวโรเบอร์สันออกจากทีมจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ กิฟได้ยกย่องให้โรเบอร์สันเป็นนักเตะที่มีพละกำลังดีที่สุดในโลกอย่างไร้ข้อกังขาแอนดรูโรเบอร์สันเขาวิ่งได้ตลอดทั้งวันพละกำลังของเขามหาศาลและสม่ำเสมอมากเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดทั้งเกมเพื่อสนับสนุนทั้งเกมรุกและเกมรับเขาคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงกิฟกล่าวคำชื่นชมนี้ตอกย้ำให้เห็นถึงคุณภาพที่หาได้ยากและไม่สามารถฝึกสอนกันได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะสูญเสียไปหากตัดสินใจขายเขาและอาจบ่งชี้ว่ากอตตันสมิกัสควรที่จะเป็นฝ่ายที่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายออกจากทีมมากกว่าแค่ในสนามคุณค่าที่หงแดงจะเสียไปแม้ว่าโรเบอร์สันอาจไม่ใช่ตัวเลือกแรกในฤดูกาลหน้าแต่ด้วยคุณค่าของเขาก็มีมากกว่าฟอร์มการเล่นในสนามผู้นำคนสำคัญเขาคือหนึ่งในแกนหลักและเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนามสามารถปลุกขวัญและกำลังใจของทีมในช่วงเวลาที่ยากลำบาก พี่เลี้ยงชั้นยอดประสบการณ์และความเข้าใจในเกมระดับโลกของเขาสามารถถ่ายทอดสู่มิลอส เคอร์เกสช่วยผลักดันให้ดาวรุ่งชาวฮังการีพัฒนาสู่การเป็นนักเตะระดับท็อปได้ ขุมกำลังเชิงลึกด้วยโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่นการมีแบ็กซ้ายคุณภาพดีถึง2คนโรเบร์ตสันและเคอร์เกตนั่นคือความได้เปรียบมหาศาลในการไล่ล่าถูกแชมป์ บทสรุปเก็บโรโบคือทางเลือกที่ชาญฉลาดที่สุดการเก็บแอนดรูว์โรเบร์ตสันไว้กับทีมต่อไปไม่เพียงแต่จะเป็นการรักษาผู้เล่นคนสำคัญแต่ยังเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของสโมสรการให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งและเป็นกำลังสำคัญในฤดูกาลที่ท้าทายคือการตัดสินใจที่ส่งผลดีต่อลิเวอร์พูลในระยะยาวอย่างแน่นอนถึงเวลาแล้วที่แฟนบอลหงแดงต้องเลือกระหว่างเก๋าประสบการณ์กับดาวรุ่งพุ่งแรงกุล่ะคิดว่าลิเวอร์พูลควรตัดสินใจอย่างไรกับอนาคตของแอนดรูว์โรเบอร์สัน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 18 กรกฎาคมนะครับส่วนดีลของฮูโก้เอกิติเก้ไม่น่าจะพลาดนะครับท่านผู้ชมน่าจะปิดดีลกันได้ภายใน 48 ชั่วโมงนี้นะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ